สวัสดีครับ วันนี้ก็กับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ วันนี้จะพามาดูไกด์ของอาชีพฝั่งนักธนู แบบเป็นสายสกิลครับ สายนี้นะครับ โดยรวมก็จะเป็นตามชื่อเลยครับ คือเราจะเน้น damage จากสกิลเป็นหลัก ซึ่งอย่างในเวอร์ชันนี้นะครับ สกิลทุกอย่างเนี่ย cooldown จะนานหมดเลย อย่างถ้าเกิดเราดูจากในจอนะครับ ตัวนี้ Double Stuffing ซึ่งถ้าเราเล่นเวอร์ชันอื่นมาเนี่ย ปกติเราจะเบิ้ลได้แบบรัวๆเลยใช่ไหมครับ ก็รอบนี้เนี่ยที่เลเวลเต็มนะครับ cooldown นานมาก Variable cooldown สิบห้า วินาที ดังนั้นสายนี้หลักๆก็คือจะเน้นการลด cooldown เพื่อให้ออกสกิลได้รัวๆเนี่ยแหละครับ บางคนก็เลยอาจจะเรียกสายนี้ว่าสายลด cooldown ซึ่งก็คือตัวเดียวกันนะครับ โดยสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่น อยากเล่นนักธนูเป็นตัวแรก แล้วก็ไม่ได้กะเปเยอะเนี่ย ก็ส่วนตัวเจแอบเชียร์สายนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับสายอื่นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใช้ของน้อยกว่า แล้วก็เล่นสบายกว่าในช่วงแรก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอน late ๆเนี่ยก็เรียก damage สู้สาย เอ ดี แอล ไม่ได้นะครับ แต่ส่วนตัวเจว่าจริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ ก็คือเราเล่นสายนี้ไปก่อน เสร็จแล้วตอนหลังๆนะครับค่อยไปรีสายก็ได้ อย่างแรกนะครับก็มาเริ่มที่เรื่องของการอัพ status กันก่อน ก็สำหรับสายเราเนี่ยอัพค่า Dex เป็นหลักได้เลยครับ คืออัพไปแบบได้เยอะมากเลยครับ แบบอัพจนตันเลยก็ได้ หรือว่าเกือบเกือบตันก็ได้ เพราะว่าตัวค่า Dex เนี่ยมันช่วยสายเราตรงๆเลยครับ ทั้งเรื่องของการลด cooldown การเพิ่ม damage สายเราได้ประโยชน์สองต่อตรงๆเลยครับ แล้วถ้าเกิดไปช่วงหลังๆนะครับ เราก็อัพค่า Int ผสมไปด้วยก็ได้ ก็คือจะเป็น damage รองให้เรา อันนี้ถ้าเกิดใครเคยเล่น Rack เวอร์ชัน พี ซี มานะครับ อาจจะสับสนนิดนึง คือถ้าอย่างเป็น พี ซี เนี่ยตัวค่า Int เนี่ยมันจะเป็นค่าหลักใช่ไหมครับในการเพิ่ม damage ตัวนกของเราตัวกับดักของเรา แต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนสูตรการคำนวณ damage แล้วครับ ก็คืออย่างกับดักกับนกเนี่ยใช้ สอง ค่านะครับทั้ง Dex กับ Int เลย แถมใช้ค่า Dex เป็นค่าหลักด้วยครับ ดังนั้นก็ตามที่บอกไปนะครับว่าอย่างค่า Int เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยอัพหลังๆนะครับเอาไว้เป็น damage รอง ก่อนจะไปลงรายละเอียดเรื่องสกิลกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจขออธิบายภาพรวมสั้นๆก่อนนิดนึงละกัน เพราะว่าสำหรับเวอร์ชันนี้ครับถือว่าค่อนข้างประหลาดอยู่ อย่างแรกนะครับเรื่องของการอัพสกิลเนี่ยเราสามารถอัพสกิลข้ามขั้นอาชีพได้นะครับ ก็คืออย่างสมมุติของเจเนี่ยตอนแรกเป็น Swordsman ใช่ไหมครับเพิ่งเปลี่ยน Knight มาเลยเนี่ยเจสามารถไปรีสกิลได้นะครับแล้วก็แต้ม point สกิลทั้งหมดเนี่ยของ Swordsman นะครับไปอัพสกิล Knight ได้เลย ดังนั้นเดี๋ยวพอเราดูไกด์ไปเนี่ยเราอาจจะเจอประมาณว่าเอ้ยทำไมสกิลของ job แรกๆเนี่ยเจอัพน้อยจังใช้แต้มน้อยจัง เคสนั้นก็คือเจเก็บแต้มไว้อัพสกิลของ job ถัดไปนะครับ แล้วก็สำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ย cooldown สกิลนะครับจะถือว่าค่อนข้างนานมาก อันนี้คือนานทุกสกิลเลยนะครับ อย่างสมมุติอย่างนี้เป็นสกิล Bash นะครับที่เลเวลหนึ่งจะสังเกตว่า cooldown เนี่ยครับมันจะมีแบบ variable นะครับสามวิกับแบบ fix นะครับสองวิ ก็คือ fix เนี่ยเราลดไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ variable เนี่ยลดได้ ก็คืออย่างนี้ของเจจะลดไปได้ สองจุดสอง วินะครับ มันจะเขียนบอกด้านหลัง แล้วก็พวกสกิลโจมตีเนี่ยยิ่งเราอัพขั้นสูงนะครับตัว cooldown เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตามครับ อย่างตอนนี้เป็น สาม วิใช่ไหมครับ เจลองกดดูเนี่ยครับ สมมติอาจเป็น Bash level เอาที่ point เจมีนะ Bash level แปดนะครับ cooldown เนี่ยเป็น สิบ วิแล้ว ดังนั้นพวกสกิลโจมตีนะครับทุกอาชีพเลยนะครับตอนแรกๆเนี่ยเขาเลยจะนิยมอัพเลเวลไม่สูงมากครับ ก็คืออัพเลเวลสูงแค่เท่าที่เราพอจะลด cooldown ไหวเงี้ยครับ ถัดมานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสกิลต่อกัน ก็สำหรับในส่วนของสกิลเนี่ยเดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเจจะพาไปดูเฉพาะสกิลที่สำคัญสำคัญสำหรับสายเราพอนะครับสำหรับสกิลไหนที่เจไม่ได้พาไปดูหรือไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็จะอัพหรือว่าไม่อัพก็ได้ครับ ตัวแรกนะครับ Double Stuffing ก็อันนี้เป็นสกิลโจมตีเป้าเดี่ยวที่ถือว่า damage โอเคมาก เราก็อัพให้เยอะที่สุดเท่าที่เราลด cooldown ไหวครับ สกิลที่สองนะครับ Arrow Repel อันนี้ก็เป็นสกิลโจมตีเป้าเดี่ยวอีกเหมือนกันสำหรับตัวนี้เนี่ยเราจะอัพทิ้งไว้แค่เลเวลหนึ่งหรืออัพเลเวลเยอะๆก็ได้ครับ คือ damage ของสกิลนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะดีตรงที่มันสามารถ stun เป้าหมายได้นะครับ ถัดมานะครับ Arrow Shower ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสกิลโจมตีหมู่ที่ damage โอเคมากเลยครับ ก็สำหรับสกิลนี้เหมือนเดิมนะครับ อัพให้ได้เลเวลเยอะมากที่สุดเท่าที่เราพอจะลด cooldown ไหว ถัดมานะครับ Owl Eye อันนี้เป็นสกิล passive ครับ เพิ่มค่า Dex ให้เรา ก็สกิลนี้เนี่ยอัพให้เต็มได้เลยครับ Vulture Eye นะครับ เป็น passive อีกเหมือนกัน เพิ่มระยะการโจมตีครับ ทั้งตีธรรมดาแล้วก็สกิลด้วย สกิลนี้ก็อัพเต็มเหมือนกัน Elemental Arrow นะครับ อันนี้ก็เป็นสกิล passive อีกเหมือนกัน ก็คือเวลาเราใช้พวกลูกธนูธาตุเนี่ย การโจมตีธรรมดาของเรานะครับ รวมถึงพวกสกิลต่างๆ เนี่ย ก็จะได้เอฟเฟกต์นู่นนั่นนี่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ รวมถึงเพิ่ม damage ด้วย อันนี้ก็เหมือนกันครับว่าน่าอัพให้เต็ม ถัดมานะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มเป็น job สอง หรือว่า Hunter แล้ว ก็สกิลแรกนะครับ Improve Concentration อันนี้จะเป็นสกิล buff ครับ เพิ่มค่า AGI กับค่า Dex ให้เรา ก็สกิลนี้น่าอัพเต็มนะครับ สกิลที่สองนะครับ Beast Bane อันนี้จะเป็นสกิล passive ครับ ที่ถือว่าเพิ่ม damage ให้เราค่อนข้างโอเคเลย แต่ว่า damage ที่เพิ่มเนี่ย มันเพิ่มแค่เฉพาะตอนที่เราสู้กับเผ่าสัตว์ เผ่าแมลง แล้วก็เผ่าปลานะครับสามเผ่า ดังนั้นสกิลนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติเราจะอัพตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็ต้องเช็คที่เราเก็บเวลให้ดีๆนิดนึงละกัน สกิลที่สามนะครับ Focus Shot อันนี้ก็เป็นสกิลโจมตีเป้าเดี่ยวที่ถือว่าค่อนข้างโอเคเหมือนกันครับ คืออย่าง damage ตัวมันเองเนี่ยอาจจะดูไม่ว้าวมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้สกิลนี้โจมตีใส่ monster แล้วเนี่ย ตัว monster นะครับจะติด mark แล้วพอตัวไหนที่โดน mark เข้าไปนะครับ เวลามันโดนโจมตีซ้ำเนี่ย damage ที่ซ้ำเข้ามาเนี่ยครับจะแรงขึ้น สกิลที่สี่นะครับ Falcon Mastery ก็อันนี้เป็นสกิล passive ครับ เวลาเราอัพนะครับจะทำให้มีโอกาสที่เวลาเราโจมตีธรรมดาเนี่ยนกออกไปช่วยโจมตี ซึ่งสกิลนี้นะครับยิ่งเราอัพเลเวลเยอะเนี่ยเวลานกออกไปจิกนะครับก็ยิ่งจิกแรงขึ้น แต่ว่าเราอัพแค่เลเวลห้าก็พอครับ เป็นทางผ่านไปสกิลถัดไป เพราะว่าของเราเป็นสายสกิลใช่ไหมครับ เราไม่ค่อยเน้นการตีธรรมดาให้นกออกอยู่แล้ว ถัดมาสกิลที่ห้านะครับ List Beat ก็อันนี้จะเป็นสกิลที่เราเรียกนกของเราออกไปช่วยโจมตีครับ ก็สกิลนี้เหมือนเดิมนะครับ อัพเลเวลเยอะที่สุดเท่าที่เราพอจะลด cooldown ไหว ถัดมานะครับสกิลนี้จะเป็นสกิล passive ครับ ก็คือหลังจากที่นกเราออกไปโจมตีนะครับ ไม่ว่าจะออกไปโจมตีเอง จากการที่เราตีธรรมดา หรือออกจากสกิลนะครับ ตัวเราเนี่ยจะได้ค่า attack เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ที่สำคัญสกิลนี้เนี่ยช่วยเพิ่ม damage ตัวนกเราด้วยนะครับ ก็น่าให้เต็มเหมือนกัน ถัดมานะครับตอนเป็น sniper ก็สกิลแรกนะครับ Wind Walk เวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะเป็นสกิล passive แล้วครับ ก็มันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เรานะครับ รวมถึงอัตราหลบหลีก ซึ่งจริงๆก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ครับ ค่อนข้างดีอยู่ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ค่อยจำเป็นมากครับสำหรับตอนแรก ดังนั้นตอนแรกๆนะครับที่แบบเรายัง point ไม่ค่อยพอเนี่ยก็อัพแค่เลเวลห้าก็ได้ครับ เป็นทางผ่านไปสกิลถัดไป สกิลที่สองนะครับ Falcon Eye ก็อันนี้เป็นสกิล buff ครับที่ถือว่าดีมากเลยครับ เพราะว่าอย่างที่เลเวลหนึ่งเนี่ยตัวเรานะครับได้ All Stat สิบ ได้ attack เพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Critical Damage เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ถัดมานะครับสกิลที่สาม Falcon Assault ก็อันนี้เป็นสกิลสั่งนกเอาไปโจมตีเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมานะครับก็คือ damage เนี่ยสูงขึ้น Detect นะครับอันนี้เป็นสกิลที่ใช้นกเอาไปหาศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ครับซึ่งนอกจากการหาศัตรูที่ stealth อยู่แล้วเนี่ยมันจะมีแปะไอตัว Falcon Mark ไปด้วยนะครับก็คือศัตรูที่โดน Falcon Mark เข้าไปนะครับก็คือจะโดนตีธรรมดาแรงขึ้นโดนสกิลแรงขึ้น Intimidation นะครับอันนี้เป็นสกิล passive ที่เสริมพวกสกิลนกอีกทีหนึ่งก็คือเวลาเราใช้สกิลนกนะครับมันจะมีโอกาสทำให้ศัตรูที่โดนเข้าไปเนี่ยมีโอกาสติด stun ครับแล้วก็โดนพวกตีธรรมดาโดนสกิลแรงขึ้นด้วย ถัดมานะครับ Multi Firing ก็อันนี้จะเป็นสกิลโจมตีหมู่ตัวใหม่ของเราครับที่เพิ่งได้มาตอนเป็น sniper ถัดมานะครับ Sharp Shooting อันนี้ก็เป็นสกิลหมู่อีกเหมือนกันแล้วก็เป็นขั้นต่อของ Multi Firing ตะกี้ด้วยก็คือต้องอัพ Multi Firing นะครับเลเวลห้าก่อนถึงจะมาสกิลนี้ได้ก็สกิลนี้นะครับในเรื่องของ damage เนี่ยก็คือแรงกว่าสกิลตะกี้แล้วก็มีโอกาสในการเกิด critical ได้ด้วยครับ ถัดมานะครับ Ace Tamer ก็อันนี้เป็นสกิล passive ครับที่เมื่อนกเราไปโจมตีเนี่ยตัวเรานะครับจะติดสถานะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมา สุดท้ายนะครับ Trap Research ก็อันนี้เป็นสกิล passive อีกเหมือนกันซึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้ตรงกับสายเราซะทีเดียวนะครับเพราะว่าเน้นไปเสริมของสายกับดักแต่ว่ามันจะดีตรงที่เพิ่มค่า INT ให้เราเนี่ยครับก็ถือว่าเป็น damage รองได้เราก็อาจจะมาอัพตอนหลังๆก็ได้ครับที่แบบมี point เริ่มเหลือแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ขอเสริมนิดนึงนะครับก็คือสำหรับหุ่นฟาง test damage เวอร์ชันนี้เนี่ยถือว่าโอเคมากเพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากด้านซ้ายนะครับก็คือมันจะมีบอกเป็น stat ไว้หมดเลยอย่างอันนี้ครับ damage ต่อวินาทีนะครับ damage per second เท่านั้นไม่พอนะครับมันจะบอกว่า damage ต่อวิของเราเนี่ยมาจากแหล่งไหนบ้างเนี่ยครับตีธรรมดา double strafe arrow shower อะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งถ้าเกิดอย่างเราเป็นสายสกิลใช่ไหมครับเดี๋ยวตอนหลังๆเนี่ยเราอาจจะเจอเคสที่ว่าเอ้ยเรามีสกิลเยอะไปหมดเลยไม่รู้จะใช้สกิลไหนดีหรือว่าแบบบางสกิลเนี่ยครับเป็นสกิลแบบเก่าๆแล้ว damage ไม่ค่อยพอแล้วพอใส่เข้าไปเนี่ย ดี พี เอส เราลดกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับเราก็มาเช็คจากตรงนี้ได้อย่างเคสของเจนะครับมันก็จะตกประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแต่ละสกิลแต่จะมี Arrow Repel เนี่ยครับที่แค่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองก็ถ้าเกิดเป็นเคสนี้เนี่ยอย่างของเจก็อาจจะเอา Arrow Repel ออกก็ได้ ถัดมานะครับเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่ก็ตามที่บอกไปว่าสายเราเนี่ยเน้นการลด cooldown ใช่ไหมครับก็คือสำหรับตอนแรกเนี่ยเราสามารถใส่ของลด cooldown ได้ทั้งตัวเลยครับและเดี๋ยวพอตอนหลังๆนะครับที่แบบว่าของเราขั้นสูงแล้วอัพนู่นอัพนี่เยอะแล้วลด cooldown ได้เยอะแล้วเราก็ค่อยๆลดของ cooldown มาทีละชิ้นนะครับแล้วก็ใส่ damage เข้าไปแทนซึ่งส่วนแรกสำหรับอาวุธนะครับก็เวอร์ชันนี้เนี่ยธนูมีแค่สองประเภทครับธนูสั้นกับธนูยาวธนูยาวจะเป็นเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับอาจจะเป็นตัวนี้นะครับ Attack Speed ก็เราไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับเราใส่ตัวธนูสั้นครับที่มันจะเพิ่มค่านี่ครับ Vigor หรือว่าเป็นค่าลด cooldown แล้วก็ส่วนถัดมาที่สามารถลด cooldown ได้นะครับก็จะเป็นเรื่องของเครื่องประดับครับมันก็จะมีตัวนี้ครับที่เป็นแหวนเลเวลยี่สิบห้านะครับสามารถลด cooldown ได้ตัวนี้เราก็สามารถใส่ได้ยาวๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนอีกทีนึงเนี่ยถ้าไม่นับของบอสนะครับก็คือเป็นเลเวลแปดสิบเลยมันจะอยู่แบบล่างเลยครับอ่ามันจะเป็นตัวนี้นะครับโดดไปทีนึงเนี่ยไกลมากครับเวลแปดสิบส่วนตัว talisman นะครับก็มีลด cooldown เหมือนกันก็จะเป็นเลเวลยี่สิบห้านะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องการ์ด ก็สำหรับการ์ดเนี่ยส่วนที่ลด cooldown ได้นะครับจะเหมือนของสวมใส่เลยครับ ก็คือจะเป็นส่วนอาวุธกับตัวส่วนเครื่องประดับ ก็สำหรับการ์ดใบแรกนะครับก็จะเป็นเจ้า Pirate Skeleton เลยครับ ตัวนี้นะครับราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่ หนึ่งเจ็ดสอง เค นะครับ อ่านี่นะครับเพิ่มในตัว Vigor นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติเราเล่นไปสักพักนะครับเราจะเริ่มอัพของแล้วเนี่ยก็จะเป็นเป็นการ์ดฟ้าแทนครับ จะเป็นตัวนี้แทนนะครับตัว Sidewinder อ่างูดำนะครับ ก็คืออย่างนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เพิ่มลด cooldown ตรงๆแบบตะกี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์แทน อันนี้เราก็ต้องไปคำนวณดีๆนิดนึงครับ ก็คือคร่าวๆนะครับ ตอนที่แบบ stat เรายังไม่เยอะเนี่ยใส่เป็นแบบการ์ดขาวครับเห็นผลมากกว่า แต่ว่าตอนที่ stat เราเยอะแล้วเนี่ยก็คือใส่แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ครับคุ้มกว่า ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนประดับก็จะเหมือนกับตะกี้เลยครับการ์ดขาวนะครับบวกตรงๆ การ์ดฟ้าบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับการ์ดขาวนะครับจะเป็นเจ้าคูเคเลยครับ อ่านี้นะครับเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าตะกี้เลย แล้วก็การ์ดฟ้านะครับจะเป็นเจ้า Soldier Skeleton ครับ อ่าตัวนี้นะครับเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์แต่ว่านี่คือจริงๆมันก็เพิ่มเยอะแหละครับเพราะมันเป็น สามเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งใบใช่ไหมครับแล้วเราใส่ได้หลายใบ โอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.